สำคัญในปัจจุบันอีกด้วย
สสวผนึกกำลังกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมภาคธุรกิจขับเคลื่อนกลยุทธ์ชุบชีวิตตลาดอุตสาหกรรมบริการหรือ Hospitality เกิดเป็นโครงการ Born Strong ในฝั่งแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มูลค่าสูงถึง 14,877 ล้านบาท แต่ปีที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ตลาดหดตัวกว่า 22%ผู้ประกอบการกลุ่มนี้จึงต้องได้รับการกระตุ้นและส่งเสริม สสว และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงได้มุ่งพัฒนาผู้ประกอบการดาวรุ่งศักยภาพสูง 16 ราย ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้นจากทั่วประเทศมาพัฒนาเชิงลึกนำโดยห้องเสื้อนัทกูตู รองเท้าเจ้าสาวชื่อดังเซริโมนีแพลตฟอร์มจับคู่น้องใหม่มาแรงอย่าง Happening ไปจนถึงดีไซเนอร์มากความสามารถจากจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างกู๊ดลัก101 มารังสรรค์เรื่องราวของแบรนด์ที่แข็งแรง คาดหวังยอดจองปลายปีถึงต้นปีหน้าไม่ต่ำกว่า 600 คู่ และมากกว่านั้นหวังให้โครงการ Born Strong ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของการเป็น Wedding Destination ของไทย ทั้งนี้แคมเปญความร่วมมือในครั้งนี้จะถูกจัดขึ้นแบบออนไลน์บนแพลตฟอร์มของ 16 ผู้ประกอบการระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 31 สิงหาคม 2564
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้เรานำเสนอกัน ถ้าหากว่าใครนะคะ อยากจะติดตามชมย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามชมได้เลยค่ะ ที่แฟนเพจ Facebook Thailand Weekly นะคะ เราจะกลับมาพบกันทุกๆเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง